สวัสดีค่ะ สบายดี มื้อนี้พี่TIK'Sสิพาพี่น้องมาแต่งเค้ก naked เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แบบว่าใส่เนื้อครีมหน่อยๆเนาะค่ะ มาเบิ่งกันเลยจ้า เดี๋ยวมื้อนี้พี่TIK'Sจะบอกพี่น้องก่อนเนาะค่ะเนาะ พี่TIK'Sจะบ่ได้แต่งงาม เพราะว่ามื้อนี้เนี่ยออเดอร์หลายค่ะพี่น้อง พี่TIK'Sก็ฟ้าวๆนะ แล้วก็นึก <laughs> ไอเดียบ่ออกค่ะพี่น้องจ้า ทำตอนจะกลับบ้านแล้วค่ะ ฟ้าวแฮงหลาย ย้านบ่มีวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้งาม ขออภัยด้วยจ้ะ อันนี้เป็นเค้กวานิลาจ้า เค้กเป็นเค้กสปันจ์ค่ะพี่น้อง พี่TIK'Sใส่สามแผ่นเนาะค่ะเนาะ แผ่นหนึ่งจะมีความหนาประมาณนิ้วหนึ่งจ้ะ หนานิ้วหนึ่งจ้ะ ความกว้างก็ 8 นิ้วเนาะจ้ะเนาะ หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ใส่บัตเตอร์ครีมจ้า พี่TIK'Sจะทำโทนสี teal ค่ะพี่น้องจ้า teal เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสีนี่นั่นพี่TIK'Sทำออเดอร์ให้ลูกค้ามันเหลือเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะ วันนี้นะลูกค้าสั่งสี มีแต่โทนสีนี่ค่ะพี่น้อง สี่ห้าออเดอร์เนาะค่ะเนาะ ว่าแบบว่าสี teal teal แล้วก็ลาเวนเดอร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็สีลาเวนเดอร์ หลังจากปาดเนื้อครีมเสร็จแล้วเนาะค่ะ บ่แม่น หลังจากลงครีม พี่TIK'Sก็เว้าผิดเนาะ หลังจากลงครีมเสร็จแล้ว พี่TIK'Sก็ปาดเนื้อครีมค่ะพี่น้อง ปาดครีมให้ออกหลายๆเนาะค่ะเนาะ ให้มันเห็นเนื้อเค้กจ้ะ แบบว่าเฮาบ่ต้องการแบบว่าเอาครีมหลายประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ ทำแบบนี้เนาะค่ะ ก็เหมาะสำหรับคนที่บ่มักเนื้อครีมหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ แบบว่าอาจจะมีครีมอยู่แต่ว่าหังบ่หลายเกินไปนะจ๊ะ แต่งแบบนี้เขาเรียกว่า naked cake ค่ะพี่น้องจ้ะ หลังจากปาดเนื้อครีมเสร็จแล้ว พี่TIK'Sก็ใช้สี teal แล้วก็สีม่วงจ้ะพี่น้อง แตะที่ตัวเค้กเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นก็ใช้สเครปเปอร์นะคะพี่น้องเนาะ ปาดสีแบบว่า ปาดสีค่ะพี่น้อง ให้สีมันเกลี่ย ให้สีมันขยายแบบว่ารอบเค้กเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ใส่สีขาวค่ะพี่น้อง ใช้หัวทิปเบอร์10จ้า หัวทิปกลมเบอร์10นะคะ พี่TIK'Sก็จะบีบเป็นดอทค่ะพี่น้อง เป็นขอบเนาะค่ะเนาะ ขอบข้างล่างจ้า บีบไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะลูกค้าสั่งโทนแบบนี้นะคะพี่น้อง 5-6 ออเดอร์ค่ะ หลายออเดอร์อยู่ค่ะพี่น้อง ประมาณ 4-5-6 ออเดอร์ประมาณนี้ละจ้ะ สีโทนเดียวกันเลยค่ะพี่น้อง สีม่วง สีเทียว แล้วบัดนี้พี่TIK'Sก็แบบว่าสีมันเหลือนิดนึงนะ พี่TIK'Sก็เลยเอามาทำอันนี้ หลังจากนั้นเนาะจ้ะเนาะ พี่TIK'Sก็บีบดอกกุหลาบจ้า บีบดอกไม้ค่ะพี่น้องจ้า พี่TIK'Sใช้เบอร์หัวบีบดอกไม้นะคะ พี่TIK'Sใช้เบอร์ 125จ้ะ หรือพี่น้องจะใส่เบอร์ 126ก็ได้จ้า แบบว่าบ่ได้แตกต่างกันหลายดอก วันนี้นะเค้กไม่ได้สวยนะคะ วันนี้เค้กไม่ได้สวยอะไรมากมายค่ะพี่น้อง พี่TIK'Sย้านบ่มีวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนะคะ พี่TIK'Sก็เลยทำเอาสีส่วนที่เหลือมาทำให้พี่น้องเบิ่งนะคะเนาะ เป็น naked cake ค่ะพี่น้อง พอพี่TIK'Sใส่สีแล้ว เฮาแบบว่าเฮาจะเบิ่งบ่ออกค่ะพี่น้อง ว่าเนื้อครีมมันน้อยหรือมันหลายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสีมันจะบังไงค่ะพี่น้อง สีมันจะบัง แต่ว่าเค้ก แต่ว่าแต่งแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่บ่ค่อยมักกินครีมหลายปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็มีเนื้อครีม มันบ่คือแบบโทสต์เค้กที่พี่TIK'Sเคยพาทำ อีแบบนั้นก็คือว่าจะบ่ได้ลงครีมเลยเนาะจ้ะ อันนี้จะมีครีมนิดหน่อย แต่ว่าบ่ได้หลาย วันนี้ทำเค้กโทนสีเทียว สีม่วงจ้า แต่ดอกกุหลาบดอกไม้จะเป็นสีขาว แล้วก็พี่TIK'Sจะใส่เกสรสีม่วงกับสีเทียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ วันนี้เค้กไม่ได้สวยอะไรมากมายจ้า เพราะว่าพี่TIK'Sรีบ <laughs> วันนี้มีออเดอร์เยอะจ้า ออเดอร์เยอะ ออเดอร์หลายมากๆเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอพี่TIK'S